titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เหตุการณ์รักสามเศร้าของศิลปินชายบันเทิง ในประเทศจีน สีไข่เฉิงทำให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ หลังจากที่เขาและจางเทียนอ้ายคบกันอย่างเปิดเผยมาเป็นเวลานานร่วม 3 ปี และหลายคนก็รู้ดีถึงสิ่งนี้ จากกระแสข่าวระบุว่า พวกเขามีปัญหากันบ่อยครั้ง เนื่องจากฝ่ายชายนอกใจทำผิดต่อเธอหลายต่อหลายครั้ง และก็เลิกรากันในที่สุด ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้แสดงละครร่วมกันกับกัวลี่นาจา ต่อมาก็มีกระแสข่าวว่า พวกเขาทั้งสองมีความรักต่อกัน และหลังจากเลิกกับจางเทียนอ้ายได้เพียง 20 วัน ก็มีคนเห็นว่าเขาไปที่บ้านของกัวลี่นาจาในตอนดึกบ่อยครั้ง และเขายังฉลองวันเกิดของฝ่ายชายเมื่อไม่กี่วันก่อน ร่วมกันอีกด้วย หลังจากได้ออกงานในเวยป๋อมูฟวี่ไนท์ชาวเน็ตได้สังเกตเห็นว่าจางเถียนอ้ายได้เช็ดน้ำตาเมื่อเธอเห็นสีไข่เฉิง และหวังอี้ป๋อก็อยู่ตรงนั้น ต่อมาข่าวนี้ก็ร้อนระอุขึ้นมาในทันที ชาวเน็ตหลายคนได้กล่าวถึงฝ่ายชายในทางไม่ดีมากมาย ในขณะที่จางเถียนอ้ายก็ได้ปล่อยคลิปเสียงของสีไข่เฉิง พร้อมแคปชั่นว่า ลูกไม้เก่าๆ หวังว่าผู้หญิงทุกคนจะตาสว่าง และกัวลี่นาจาได้รีโพสต์ข้อความว่า ฉันไม่ใช่มือที่สาม ในขณะที่ฝ่ายชายก็ได้ออกมายอมรับว่า เขานอกใจจางเถียนอ้าย หลังจากที่เขาดื่มจนเมาและขาดสติ และเขาก็ออกมาขอโทษจางเถียนอ้าย กัวลี่นาจา และขอโทษทุกคนอีกด้วย ที่เขาจัดการเรื่องความสัมพันธ์ได้ไม่ดี แน่นอนว่าเขาไม่ใช่ศิลปินชายที่มีความโด่งดังมากมาย และก็ไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของวงการบันเทิง แต่เหตุผลที่ทำให้เรื่องราวของเขาร้อนระอุ กลายเป็นประเด็นร้อน และถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คือ เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงการบินในภาพยนตร์เรื่อง ราชาแห่งท้องฟ้า ที่ทุกคนรอคอยและให้ความสนใจในภาพยนตร์ที่กำลังจะมาถึงของเขา และหนึ่งในนักแสดงนำในเรื่องราชาแห่งท้องฟ้าก็คือหวังอี้ป๋อ นักแสดงหนุ่มที่มีความร้อนสูง และอยู่ในอันดับต้นๆของวงการบันเทิง เขามีภาพยนตร์จะออกฉาย 5 เรื่อง ดังนั้นชาวเน็ตหลายคนจึงเริ่มกังวล รู้สึกเป็นห่วง และลำบากใจไปกับหวังอี้ป๋อ หลังจากกองกำลังรักษาความสงบ และต่อต้านการจลาจล ราชาแห่งท้องฟ้าที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ ก็ต้องประสบกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกครั้ง ซึ่งเป็นการพลิกผันครั้งใหญ่ บทบาทที่นำแสดงของเขา ในเรื่องนี้อาจทำให้ยากต่อการกำหนดเวลาออกฉาย ในฐานะที่เป็นภาพยนตร์ในประเทศเรื่องแรก ที่เน้นทีมของกองทัพอากาศจีนในยุคใหม่ ราชาแห่งท้องฟ้าก็เป็นภาพยนตร์ของขวัญระดับชาติ เช่นเดียวกัน และรายชื่อของนักแสดงก็แข็งแกร่งมากอีกด้วย นอกจากหูจุน หวังอี้ป๋อ อูซี และโจตงอีแล้ว นักแสดงหลักยังมีสุยไข่เฉิง ปูอี จางอีเจีย และนักแสดงคนอื่นๆ เมื่อไม่กี่วันก่อน หวังอี้ป๋อ โจติงอี สีไข่เฉิงและคนอื่นๆ ก็ปรากฏตัวขึ้นในงานประกาศรางวัลเหวยป๋อมูวี่ไนท์ด้วยกัน จากมุมมองของคำสั่งของนักแสดง สีไข่เฉิงยังเป็นที่หนึ่งในบทบาทนำแสดงอีกด้วย จากมุมมองนี้ เขาน่าจะมีบทบาทมากมายที่สามารถใช้เป็นละครบรรณาการ และแสดงเป็นนักบินทดสอบกองทัพอากาศที่ยอดเยี่ยม ซึ่งไม่สามารถแสดงโดยนักแสดงที่มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นปัญหาความรักส่วนตัวของสีไข่เฉิง จึงมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเปิดตัวของราชาแห่งท้องฟ้า นอกเหนือจากอาชีพการแสดงของเขาจะได้รับผลกระทบแล้ว สีไข่เฉิงยังต้องเผชิญกับค่าชดเชยสำหรับความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากเขานั้นอยู่ที่ประมาณมากกว่า 40 ล้านหยวน หรือมากกว่า 210.563 ล้านบาท ประการแรกเป็นการชดเชยค่าเสียหายของฝ่ายภาพยนตร์อย่างน้อยมากกว่า 10 ล้านหยวน หรือมากกว่า 52.643 ล้านบาท ละครโทรทัศน์เรื่อง Love in the World คิดเป็นมากกว่า 8 ล้านหยวน หรือมากกว่า 42.075 ล้านบาท และภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า คิดเป็นมากกว่า 2 ล้านหยวน หรือมากกว่า 10.518 ล้านบาท ประการที่ 2 ในฐานะโฆษก ความประมาทดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ และก่อให้เกิดผลกระทบต่อความคิดเห็นของประชาชนที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลต่อปริมาณการขายและยอดขาย เขามีการรับรองธุรกิจ 3 รายการ 1 คือการรับรองแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ การรับรองผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าชื่อดัง และการรับรองผลิตภัณฑ์ดูแลผิว การชดเชยค่าเสียหายอยู่ที่มากกว่า 10 ล้านหยวน หรือมากกว่า 52.643 ล้านบาท ประการที่ 3 เนื่องจากสัญญากับบริษัทต้นสังกัดของสีไข่เฉิง มีข้อกำหนดเกี่ยวกับความรัก ไม่อนุญาตให้มีความรัก หรือทำสิ่งที่น่ารังเกียจ สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดสัญญาโดยไม่มีเงื่อนไข และเขาต้องจ่ายค่าชดเชยสำหรับการผิดสัญญา อยู่ที่ประมาณมากกว่า 20 ล้านหยวน หรือมากกว่า 105.281 ล้านบาท อันที่จริงนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่หวังอี้ป๋อมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักแสดงนำคนอื่นๆ ส่งผลให้การเปิดตัวของผลงานที่กำลังจะมาถึงของเขาล่าช้าออกไป ภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit ที่ถ่ายทำแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จสิ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบปัญหาส่วนตัวของศิลปินชายจางเจ๋อฮั่นเมื่อปีที่แล้ว อย่างที่เราทราบกันดีว่า ภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit ได้ประสบกับความโชคร้ายอย่างกระทันหัน หลังจากการถ่ายทำ เพื่อที่จะบันทึกภาพยนตร์เทคโนโลยี AI ที่เปลี่ยนใบหน้าจะต้องถูกนำมาใช้ในภายหลัง แม้ว่า The Six Princess ของ CCTV จะอุ่นเครื่องหลายครั้งแล้ว และข่าวการอนุมัติและจบไฟล์ก็ส่งต่อกันมาเรื่อยๆ ความกระตือรือร้นของผู้ชมก็จุดประกายขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ข่าวอย่างเป็นทางการยังไม่ได้ปรากฏออกมา ดังนั้นหยางเจิ้นของหวังอี้ป๋อจึงยังไม่สามารถพบกับทุกคนได้ นอกจากนี้ละครโทรทัศน์เรื่อง Private Susan College ที่ถ่ายทำในปี 2017 และภาพยนตร์จีนเกาหลีเรื่อง Unexpected Love ที่ถ่ายทำในปี 2016 ก็ยังไม่ได้ออกอากาศ และเหตุผลหลักก็คือ ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีน และประเทศเกาหลีใต้ในปีนั้น ต่อมาแม้ว่าความสัมพันธ์จะคลี่คลายลงแล้ว แต่ละครเรื่องนี้ก็ไม่ได้ถูกกล่าวถึงอีกเลย หลายคนคิดว่าอาชีพนักแสดงของหวังอี้ป๋อนั้น เขาเป็นนักแสดงที่ราบรื่น มีผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังมากมายที่ชื่นชมเขา มีดาราหนัง นักแสดง และนักแสดงที่มีอำนาจมากมาย ที่ร่วมแสดงกับเขาในละครคู่ต่อสู้ มีแฟนๆ มากมายที่ติดตาม และสนับสนุนเขาตลอดทาง มีแบรนด์ที่ให้ความร่วมมือมากมายบนแพลตฟอร์ม ดูเหมือนว่ามีเพียงคำว่า โชคดีเท่านั้นที่สามารถอธิบายได้ หวังอี้ป๋อในปัจจุบันได้อยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ การหาผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องยาก เพื่อให้ทุกผลงานที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และเป็นตัวแทนของผลงานที่ดี แต่ปรากฏว่านอกจากทีมสร้างสรรค์ที่ดีแล้ว และความพยายามอย่างไม่ลดละของตัวนักแสดงเอง การมีเพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อผลงานที่ดีนั้นสำคัญยิ่งกว่า ไม่ว่าเพื่อนร่วมทีมจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า From Police Unit และราชาแห่งท้องฟ้าเป็นผลงานภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ แม้ว่าเวลาสำหรับการเผยแพร่ของละครทั้งสองเรื่อง จะยังไม่สามารถกำหนดได้ในขณะนี้ แต่ความคาดหวังของชาวเน็ตที่มีต่อภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องก็ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าไม่มีหยางเจิ้นและเรดาร์แต่เฉินอีและกัปตันหวังอี้ป๋อก็ได้มาพบกับทุกคนแล้ว เลขาเย่ผู้ที่มีทั้งดีและชั่ว เฉินซัวนักเต้นฮิปฮอปรุ่นเยาว์ และลู่หยางครูผู้สนับสนุน จะมาพบกับทุกคนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ หวังอี้ป๋อสื่อถึงเยาวชนที่มีความหลงใหล มีความรับผิดชอบ และขยันขันแข็ง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ